สวัสดีค่ะสาวๆ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวงการ Kpop ของเกาหลีตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ดังไกลไปทั่วโลก แต่เชื่อไหมคะว่า หลายๆ วงมีสมาชิกหลากหลายสัญชาติ ที่ไม่ใช่แค่คนเกาหลีแท้ๆ ถึงหน้าตาจะให้ก็ตาม วันนี้เราเลยจะพาสาวๆไปส่องว่ามีวงไหน เมนใครบ้าง ตามไปดูกันเลย เจสซี่ แรปเปอร์สาวสวยสุดเซ็กซี่คนนี้ บอกตามตรงว่านางไม่ได้มาจากเกาหลีใต้ แต่จริงๆ แล้วเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลี ปัจจุบันอยู่ภายใต้สังกัด P-Nation โดยตอนอายุ สิบสี่ ปี เจสซี่ตัดสินใจนั่งเครื่องบินจากนิวเจอร์ซีย์ไปยังกรุงโซลเพื่อเป็นนักร้อง และได้เปิดตัวเป็นศิลปินเดี่ยวเมื่อปี สองพันห้า กับซิงเกิล Get Up และปล่อยอัลบั้ม Rebirth ออกมาเมื่อปี สองพันเก้า ก่อนพักงานดนตรียาวถึง ห้า ปี และกลับไปใช้ชีวิตที่อเมริกา แต่หลังจากนั้นก็กลับเกาหลี และเปิดตัวในฐานะหนึ่งในสามสมาชิกวง Lucky J ก่อนจะบินเดี่ยวอีกครั้ง และประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ โรเซ่ ไม่พูดถึงไม่ได้กับลูกคุณหนูสุดเซ็กซี่ Rose Blackpink ซึ่งจริงๆแล้วน้องแชงก็เป็นคนเกาหลีนี่แหละ แต่ไปเกิดที่นิวซีแลนด์และโตที่ออสเตรเลีย โดยมีชื่อเกาหลีว่าพักแชยอง และชื่ออังกฤษคือโรแซนพาร์ค แม้จะเกิดและโตต่างประเทศ สุดท้ายก็ตัดสินใจเดินตามความฝัน มาเป็นเด็กฝึกและเซ็นสัญญากับทางค่ายเพลงเกาหลีใต้อย่าง วาย จี Entertainment ในปี สองพันสิบสอง และในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบหก ก็เปิดตัวเป็นสมาชิกของ Blackpink และมีโซโล่เดี่ยวซิงเกิลอัลบั้มชื่อ R เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ แจ็คสันหวัง ใครเป็นเมนแจ็คสัน กรี๊ดค่ะ กรี๊ดให้สุดเสียง เพราะแรปเปอร์ นักร้อง นักแต่งเพลงจอมขี้เล่นจาก Got Seven คนนี้ รู้ไหมคะว่าเป็นชาวอะไร ปิ้งปอง ฮ่องกงจ้า และผ่านการทดสอบความสามารถทางค่าย เจ วาย พี ในปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนจะตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่เกาหลีใต้ในฐานะศิลปินฝึกหัด เปิดตัวในฐานะสมาชิกของ Got Seven ในปี สองพันสิบสี่ แถมมีความสามารถหลากหลาย ทั้งการเต้น ร้องเพลง พูดได้ หก ภาษา และก่อตั้งบริษัทของตัวเองชื่อทีมหวังอีกด้วย ถึงจะเป็นคนฮ่องกง แต่เคมีเกาหลีคือไปสุดมาก หลงรักไม่ไหวแล้วค่ะ โมโมะ มากันที่สาวสวยสุดคาวาอี้อย่างโมโมะ member แห่งวง ทไวซ์ ชื่อก็บอกแล้วว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่น ใช่แล้วค่ะ โมโมลิงของเราส่งตรงมาจากแดนอาทิตย์อุทัย โดยมีแมวมองตาถึงจากค่าย เจ วาย พี มาทาบทาม จากวิดีโอการเต้นของเธอและพี่สาวในโซเชียล จนก้าวสู่วงการ Kpop ในฐานะเด็กฝึก และต่อมาทางค่ายจัดรายการ Sixteen ซึ่งเป็นเรียลิตี้โชว์ที่จัดขึ้นในปี สองพันสิบห้า จึงได้เดบิวต์ผ่านรายการนี้ และเป็นสมาชิกวง ทไวซ์ที่สวยปังและตกชาววันแต่เป็นกอง แอมเบอร์หลิว โดนตกกันเต็มๆ กับสาวเท่ลุคสุดคูลอย่างแอมเบอร์โจเซฟีนหลิว หรือหลิวอี้หยุน สมาชิก เอฟ เอ็กซ์ ของค่าย Entertainment นั้น เธอไม่ใช่คนเกาหลี แต่เป็นคนไต้หวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือสัญชาติอเมริกันจ้ะแม่ ซึ่งสมัยตอนที่ผ่านคัดเลือกจากการออดิชั่น และเดบิวต์เป็น เอฟ เอ็กซ์ ในปี สองพันเก้า นั้น เธอฉีกกฎภาพลักษณ์ของการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมากๆ ด้วยลุค tomboy เท่ๆ แต่เมื่อหมดสัญญากับทางค่าย เอส เอ็ม ในปี สองพันสิบเก้า ก็ไปเป็นศิลปินเดี่ยวและเซ็นสัญญากับค่ายเพลงที่อเมริกาเรียบร้อย ความสามารถไม่ธรรมดาเลยว่าไหมคะ ลูคัส เบบี้ใจแอนหรือลูคัส ได้ก้าวเข้าสู่การเป็นศิลปินเต็มตัวในฐานะสมาชิกของ เอ็น ซี ที ยู หนึ่งในยูนิตของ เอ็น ซี ที สองพันสิบแปด โดยในเพลง Boss ผลงานแรกเขาก็โชว์ภาพลักษณ์ cool พร้อมกับเสียงแรปที่ทำให้ใครก็ตกหลุมรักได้ไม่ยาก และแม้จะเป็นหนึ่งในสมาชิก K-Pop แต่ลูคัสเป็นลูกครึ่งไทยฮ่องกง และถือสัญชาติฮ่องกง นอกจากนี้เขายังเป็นสมาชิกบอยแบนด์ของจีนอย่าง WayV และเดบิวต์ที่สหรัฐในบทบาทสมาชิกของ SuperM จากการร่วมมือกันของสองค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ เอส เอ็ม Entertainment และ Capital Music Group ทั้งเก่งและมีความสามารถแบบนี้เทใจให้เลยค่ะ จอนโซมี น้องส้มหรือโซมี สาวลูกครึ่งคนนี้เธอถือถึงสามสัญชาติ เพราะคุณพ่อเป็นชาวดัตช์แคนาดา และคุณแม่เป็นคนเกาหลี รู้จักกันในฐานะผู้ชนะจากรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง และเป็นนักร้องนำ เซนเตอร์ของเกิร์ลกรุ๊ป ไอ โอ ไอ แต่ปัจจุบันโซมีได้เปิดตัวเป็นศิลปินเดี่ยวภายใต้สังกัด The Black Label ค่ายย่อยของ วาย จี Entertainment เรื่องความสวยไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะสวย เป๊ะ ปังมากๆ แถมความสามารถยังดีเลิศ ชนิดที่แอดต้องกราบงามๆเลยค่ะ เต้น นักร้องชาวไทยสังกัดเกาหลีใต้อย่างเต้น หรือชิตพลลีชัยพรกุล ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา เพราะเป็นคนไทยคนแรกที่เปิดตัวในฐานะศิลปินของค่าย เอส เอ็ม Entertainment ผ่านการออดิชั่นในปี สองพันสิบสาม ที่ไทย และเป็นหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์กรุ๊ป เอ็น ซี ที แต่อยู่ในยูนิต เอ็น ซี ที ยู WayV และเดบิวต์ใหม่ในชื่อ SuperM วงบอยแบนด์เจ้าของฉายา Avenger K-pop เรียกว่าเป็นหนุ่มไทยที่มีความสามารถหลากหลาย พยายามฝึกฝนและมีความตั้งใจที่จะเป็นศิลปิน Kpop มากๆ จนมีแฟนคลับทั้งไทยและเทศให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี เวอร์นอน พูดถึงไอดอลงานลูกครึ่งสายเกา เชื่อว่าต้องมีชื่อของเวอร์นอน หรือฮันโซเวอร์นอนเทร วงเซเว่นทีนอยู่ในใจทุกคนแน่นอน เกิดและโตที่นิวยอร์ก แล้วย้ายมาที่เกาหลีใต้ตอน ห้า ขวบ ด้วยความที่คุณแม่เป็นชาวอเมริกัน และคุณพ่อเป็นชาวเกาหลี จึงได้ถือทั้งสองสัญชาติ จนวันหนึ่งขณะที่เขาอยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินในโรงเรียนปกติ จู่ๆก็มีตัวแทนจาก Pledis Entertainment มาคัดเลือกไป ซึ่งตอนนั้นอายุเพียง สิบสี่ ปีเองจ้า หล่อเข้าตากรรมการแต่เด็กเลยทีเดียว ต่อมาในปี สองพันสิบห้า วงเซเว่นทีนก็ถูกเปิดตัว โดยมี member สิบสาม คน นอนของเราก็เป็น main rap ด้วยค่ะ ทิฟฟานี่ยัง ไหนใครเป็นแฟน Girl Generation ยกมือค่ะ คงคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้าแม่แห่งวงการอย่างทิฟฟานี่เป็นอย่างดี คาดว่าคงมีไม่กี่คนที่รู้ว่าจริงๆ แล้วนางไม่ได้มาจากเกาหลีใต้ แต่เกิดที่ซานฟรานซิสโก และย้ายมาอยู่ที่โซลตอนอายุ สิบห้า ปี เรียกว่าเป็นสาวอเมริกันเกาหลีใต้ก็ได้ จากนั้นเธอจึงเซ็นสัญญากับค่ายเพลง เพื่อฝึกและใช้เวลาหนึ่งทศวรรษ ในวง Girl Generation ภายใต้สังกัด เอส เอ็ม Entertainment แม้ว่าทิฟฟานี่จะออกจากค่ายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่เธอยังคงเป็นหนึ่งในสมาชิกอยู่ ปัจจุบันเธอย้ายกลับไปอยู่ที่ลอสแอนเจลิสเพื่อทำงานในฐานะศิลปินเดี่ยวตามความฝันค่ะ วาตานาเบะฮารุโตะ นักล่าฝันจากญี่ปุ่นอย่างวาตานาเบะฮารุโตะ แรปเปอร์และ visual ในวง Treasure ที่แฟนๆชาวไทยเรียกกันว่าเด็กสมบัติ เป็นศิลปินจากแดนปาดิบคนแรกของ วาย จี ผู้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่มีความสามารถหลากหลาย ทั้งแรป เต้น และร้องเพลง ตอนออดิชั่นเข้า วาย จี อายุเพียงแค่ สิบสอง ปีเท่านั้น ทำเอานูน่าและเมนจากทั่วสารทิศหลงกันไม่ไหว ฐานแฟนคลับค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียว ซึ่งความสำเร็จของเขานั้น ส่วนหนึ่งมาจากคุณแม่ผู้ชื่นชอบวงบิ๊กแบงทำให้ฮารุโตะเกิดแรงบันดาลใจ จนอยากเป็นศิลปินเกาหลี และทุกวันนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ ดีทา เด็กสาวจากอินโดนีเซียอย่างดีทาคารัง หนึ่งในสมาชิกวง Secret Number เธอเคยผ่านการร่วมงานกับสตูดิโอแดนซ์ชื่อดังอย่าง One Million มาแล้ว ก่อนที่จะมาร่วมงานในสังกัดของ Y Entertainment เธอก็ได้ไปฝึกการเต้นที่นิวยอร์ก ก่อนจะบินลัดฟ้าเข้าร่วมเป็นเด็กฝึกเพื่อเดบิวต์เป็นศิลปินในเกาหลี สอง ปี และเดบิวต์ในปี สองพันยี่สิบ ส่วนความสามารถไม่ต้องบอก ให้ภาพเล่าเรื่อง แต่แอดบอกเลยว่าเป๊ะปัวปังสุดๆไปเลย ฮิวหนิงไค หนุ่มน้อยเสน่ห์เหลือล้นฮิวหนิงไค หนึ่งในสมาชิกของวง ที เอ็กซ์ ที ภายใต้สังกัดค่าย Big Hit Entertainment ไม่ได้เกิดที่เกาหลี แต่เกิดที่โฮโนลูลูฮาวาย สหรัฐอเมริกา จากนั้นย้ายไปอยู่ที่จีน และอาศัยอยู่ที่นั่นประมาณ เจ็ด ปี ก่อนจะย้ายไปเกาหลีใต้ตอนอายุได้ แปด ขวบ ซึ่งหลังจากที่วงเดบิวต์ออกมา หลายคนที่เห็นรูปร่างหน้าตาของเขา ก็เดาไปต่างๆนานาว่าเป็นลูกครึ่งเยอรมัน บราซิล ไปจนถึงเป็นเชื้อสายฮาวายเอียน จนเจ้าตัวต้องออกมาบอกเองว่าที่จริงแล้วพ่อของเขาเป็นคนอเมริกัน และแม่เป็นคนเกาหลี ด้วยความสามารถที่ไม่ธรรมดา และหน้าตาเป็นเอกลักษณ์ เขาเลยเป็นที่ยอมรับของแฟนๆได้ไม่ยากเลยค่ะ คริสตัลจอง งานแสดงก็เลิศ งานร้องก็ปังอย่างคริสตัลจองนั้น หลายคนคงคิดว่าเธอเป็นคนเกาหลีแต่กำเนิด แต่จริงๆแล้วเกิดและโตที่ซานฟรานซิสโก เท่ากับว่าสาวคริสตัลเป็นชาวอเมริกันเกาหลีใต้ จนกระทั่งปี สองพันหก หรือเมื่อตอนอายุ สิบสอง ปี เธอได้รับคัดเลือกจากค่าย เอส เอ็ม Entertainment กะว่าจะทาบทามมาเป็นศิลปิน แต่พ่อแม่ห้ามเอาไว้ เพราะคิดว่ายังเด็กเกินไปที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงในเวลานั้น พอถึงปี สองพันเก้า จึงเข้าสู่วงการ K-pop ในฐานะสมาชิกวง เอฟ เอ็กซ์ แม้ปัจจุบันจะแยกย้ายกันไปแล้ว แต่คริสตัลยังมีงานแสดงออกมาให้เราติดตามกันอยู่นะจ๊ะ เลจาง คนดีสี เอ็กโซ ที่แอลลี่ชาวไทยตั้งให้อย่างจางอี้ชิง หรือเล เอ็กโซ ด้วยความจิตใจกว้างดังมหาสมุทรแฟนๆจึงยกชื่อนี้ให้ เขาเกิดที่ฉางชาหูหนานประเทศจีน แน่นอนว่าสัญชาติก็ต้องจีนด้วย ในปี สองพันห้า เลได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับ Star Academy ของหูหนานจิงซื่อ ด้วยความน่ารักและความสามารถขั้นสุด ทำให้เขาได้เข้ามาอยู่ใน เอ็กโซ และเป็นหนึ่งในสมาชิกที่แฟนๆให้การตอบรับเป็นอย่างดี ถึงจะเป็นคนจีน แต่เค้าโครงหน้าตาที่เป๊ะปังของเขา จะมองว่าเป็นไอดอลเกาหลีก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วว่าไหม ซูฮวา สาวน้อยสุดน่ารักซูฮวา มักเนร visual สุดปังของ G-Idle ถึงหน้าตาจะเนียนเป็นสาวเกาหลีได้ก็ตาม แต่นี่คือคนไต้หวันแท้ๆจ้า แถมเป็นที่พูดถึงเรื่องหน้าตาตั้งแต่มีการปล่อยรูป teaser debut ออกมาแล้ว ด้วยหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักของเธอ ทำให้หลายๆคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หน้าสดก็สวย แต่งองค์ทรงเครื่องก็โดน หลังจากผ่านการ train สอง ปี ในปี สองพันสิบแปด ก็ได้เดบิวต์ออกมาตกเป็นแฟน แม้ในช่วงแรกนางอยากเป็นนักแสดงมาก แต่พอได้รู้จักกับวงการ Kpop ก็ผันตัวมาเป็นศิลปินได้สำเร็จ เก่งมาก ปรบมือให้รัวๆเลยค่ะ Lisa ขวัญใจชาวบลิงทั่วโลกที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอย่าง Lisa ลลิสามโนบาล สาวไทยที่ก้าวตามความฝัน และเป็นผู้เข้าแข่งขันเพียงคนเดียว ที่ได้รับเลือกในการออดิชั่นของ วาย จี ในประเทศไทย ด้วยวัยเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้น จัดว่าเป็นคนไทยคนแรกที่เป็นเด็กฝึกของค่าย วาย จี Entertainment หลังจากเป็นเด็ก train มา ห้า ปี จนในปี สองพันสิบหก เกิร์ลกรุ๊ปอย่าง Blackpink ก็เปิดตัวและดังถล่มทลายเกินคาด และแอบได้ยินแว่วๆว่า อีกไม่นานเราจะได้ชมโซโล่ของตลิสแล้ว น้ำตาจะไหล ยังไงรอติดตามกันต่อไปนะคะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ